สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำตัวชานชาลานะครับ สถานีรถไฟที่จะไปโลกแห่งความฝันนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับเกมแจกพ็อปมาใหม่นะครับ รวมถึงตัวหัวรถไฟนะครับที่ได้จากตัว Moonlight Pass ด้วยนะครับ ก็เอามาทำเป็นตัวชานชาลาหรือสถานีรถไฟที่จะไปโลกแห่งความฝันได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ step by step แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้อ่าไม่งงเนาะนะครับเอามาก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเริ่มจากการวางพื้นนะครับ ผมจะใช้เป็นพื้นดิสนีย์นะครับเออเพราะว่าผมลองใช้ตัวพื้นอ่า พื้นเมืองผู้วิเศษสีสีน้ำเงินม่วงอะนะครับแล้วมันไม่รอดเพื่อนๆผมมีความรู้สึกว่าพื้นดิสนีย์จะสวยกว่านะครับ มันมีความเข้มที่กำลังดีเนาะแล้วผมก็จะใช้ตัวทางนะครับเป็นตัวพื้นอิฐขาวนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตาม ตามแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลยนะ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเออผมเริ่มจากสีนี้เพื่อเป็นอ่าไกด์แนะนำไปก่อนนะครับเออเพื่อนๆค่อยไปต่อยอดอีกทีเนาะนะครับอ่ะเราได้ทางรถไฟแล้วนะครับคราวนี้ผมคิดว่าอ่า อาจจะทำสองบล็อกเนี่ยนะครับเป็นตัวรางรถไฟเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่พื้นนะครับเป็นพื้นไม้อ่า ผมจะเล่นพื้นไม้นะครับ ร่วมกับ อ่าตัวพื้นดิสนีย์แล้วก็พื้นอิฐขาวนะครับ เพราะว่าตัวพื้นไม้เนี่ยผมว่ามันอ่าเข้ากับตัว prop ดีนะเออมีความรู้สึกว่าเออมันเข้ากับ prop ดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลองร่างไปดูนะครับว่ามันจะได้ไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะตัวชานชาลาของผมนะเออจากนั้นทำพื้นที่เสร็จอย่างนี้อ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเอาตัว ขบวนรถไฟนะครับ มาวางไว้ดูว่าจะ ได้ยังไงนะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ ผมจะวางแบบนี้เนาะเพื่อนๆก็ดูตามนะครับ ขยับนิดนึงนะครับ ขยับนิดนึงนะ แล้วก็วางต่อนะครับ อ่าแล้วก็หัวรถจักรเนี่ยไม่ต้องขยับนะครับ วางชิดได้เลย อ่าถ้าดูก็เป็นอย่างนี้นะนะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นขบวนเราวางพอดีแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราลองเอาตัว อ่าระเบียงนะครับ ตัวราวระเบียงเนี่ยมาวางดูว่าจากแผนที่เราทำเนี่ยมันเข้าแล้วก็ลงตัวไหม นะครับ เวลาตกแต่งเพื่อนๆสามารถ <coughs> off นะครับ ให้วัตถุมันหายไปนะครับ เออ มันจะได้ตกแต่งง่ายๆนะ เพื่อนๆ เราจะต้องมีเหมือนมโนภาพอยู่ในหัวไว้ตลอดนะฮะ ว่า เออ หลังจากที่แต่งแล้วออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าด้วยความเคยชินแหละเนาะเพื่อนๆ เออ เพื่อนๆอาจจะต้องหัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรเกินความสามารถนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผม ผมชินแล้วนะครับ เปิดออกมาปุ๊บผมก็มองภาพออกแล้วนะครับ ว่า เฮ้ย มันจะเป็นลักษณะไหนนะ เออ ก็ถือว่าเป็นการที่ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ มองภาพแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ เออ เพื่อนๆจะได้ไม่ อ่า ไม่งงนะครับ เวลาผมเปิดปิดเปิดปิดเรื่อยๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะงงได้นะครับ อืม อ่ะ เปิดดูซินะครับ อ่ะ ใส่อย่างนี้ปุ๊บ อ่า เพื่อนๆ นะครับ อ่า ออกเข้าใหม่นะครับ ทุกๆครั้งนะครับ ในการตกแต่งเราจะต้องกดออกกดเข้านะครับ เออ ในการจะเปลี่ยนพื้น อ่ะ ทำพื้นเสร็จกดออกแล้วกดเข้า วางระเบียงเสร็จกดออกแล้วก็กดเข้านะครับ เห็นไหมนะครับ มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม สีของราวระเบียงมันมีความเข้ากับพื้นไม้ เพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถเปลี่ยนตัวพื้นอิฐขาวเนี่ยนะครับ เป็นพื้นชินนามอนอัลมอนด์ได้นะ มันเข้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันดูแบบสบายตาดูง่ายๆเนาะ ผมว่าตรงเนี้ยมันอาจจะดูนิ่งๆอยู่นะเวลานี้นะครับ ผมขออนุญาตใส่ตัวโครงของพื้นเพิ่มนะครับ เพื่ออ่าเพิ่มเสน่ห์นะครับ ให้กับตัวชานชาลาของเรานะครับ อ่า บริเวณนี้ผมกะว่าเออเดี๋ยวผมจะทำเป็นที่นั่งเนาะ แล้วก็บริเวณนี้ผมจะไว้ตัววงเวียนนะครับ ตัวหอนาฬิกานะครับ อ่า ตัววงเวียนเนี้ยนะครับ อ่า ลองมาใส่ ไว้กึ่งกลางเลยนะครับ อืม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่พื้นไม้บริเวณวงเวียนแล้วก็ที่นั่งที่ผมเซตไว้เนาะนะครับ ไอตัวเนี้ยนิดนึงนะครับ อ่า กรณีที่ผมทำเนี่ย ผมจะแยกตัวรางนะครับ แยกตัวรางเป็นสีน้ำเงิน และตัววัตถุอื่นๆนะครับ ให้เป็นสีพื้นไม้เพื่อนะครับ ให้มัน ให้มันแยกออกจากกัน จะได้ อ่า มีความชัดเจนแล้วก็แยกออกจากกันเนาะนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ เราทำตัวที่พักรอเสร็จนะครับ แล้วเราก็มาใส่กัน ใส่ตัวราวระเบียงกันนะครับ นี่อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ ในการ ทำแบบลง YouTube นะครับ เออ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกันด้วยเนาะนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวสาระดีๆเกี่ยวกับการเล่นเนี่ยมาฝากเพื่อนๆนะครับ รวมถึงการตกแต่งด้วย เนื้อเรื่องด้วยนะครับ ทำหลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้ตั้งใจจะทำหลายหลายรูปแบบมากนะครับ เอามาเฮ้ยเพื่อนๆมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะนะครับ อ่า ทางเนี้ยมีแล้วทางนู้นจะเปลือยๆมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะเพื่อนๆว่าไหม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราใส่ตัว ใส่ตัว อ่า อะไรนะ พื้นไม้ลงเพิ่มดีกว่าเนาะบริเวณด้านข้างนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยว อ่าเราทำเป็นเหมือนที่นั่งรอทางนู้นด้วยดีกว่าแล้วกันนะครับ อ่าแบบเนี้ยเออดีไหม เออ นะฮะแล้วก็ใส่ ตัวไม้ระเบียงต่อ แต่ก่อนใส่ไม้ระเบียงขอตีโครงให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บนะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้เหมือนเดินลัดไปด้านหลังแล้วกันนะครับ อ่าแบบนี้เนาะ อ่าผมว่า ประมาณนี้แหละสำหรับโครงเนาะไม่ใหญ่มากแล้วที่เหลือเพื่อนๆไปต่อยอดเนาะต่อไปนะครับ มาต่อไป ผมจะตีโครงไม้ระเบียงต่อนะครับให้เป็นการปิดตัวรอยของพื้นไม้นะครับอ่า ก็ตีตีตามทางเลยนะครับบริเวณตัว ถัดจากนะครับไม้ระเบียงที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแต่งเป็นสวนนะครับหรืออาจจะเป็นบ้านเป็นโรงงานก็ได้นะครับโรงงานที่เหมาะกับธีมนี้นะครับเออโดยเฉพาะกับการที่เอาพื้นไม้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอาจจะต้องเป็น โรงงานไม้ไหมโรงงานขวานนะครับอ่าโรงงานตัวอะไร ตัว บิสกิตนะครับเอาง่ายคือโรงงานที่มันมีสีน้ำตาลนะเพื่อนๆจะเข้ามากนะครับ อ่า ไอตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ปุ๊บนะครับผมกะว่าผมจะใส่อ่าร้านขายของร้านขายตั๋วอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะเพื่อนๆยังไง เริ่มสวยขึ้นแล้วนะครับ อ่ะถ้าไฮจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับ ถ้าไฮจะเป็นอย่างนี้ต่อครับผมต่อไปเราจะเริ่มลง prop นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มจาก prop หลักนะครับก็คือตัวพวกร้านขายตั๋วอะไรใดๆก็ตามเนาะเอออาจจะรับตั๋วฝั่งนี้แล้วก็มาขึ้นอ่าทางนี้นะครับไอตัวราวระเบียงที่ผมไม่ใส่เต็มตรงนี้เพื่อนๆที่ผมไม่ใส่เต็มเนี่ยนะครับเพราะว่าผมให้ผมอยากตีความว่าเออเป็นเหมือนทางทางขึ้นรถไฟนะครับแล้วก็หลังจากซื้อตั๋วเสร็จก็เดินวนเข้ามาพักคอยแล้วก็ขึ้นอะไรอย่างนี้ทำไมไม่ขึ้นทางนู้นทางนู้นเนี่ยคือเกมเนี่ยมันไม่สามารถมองได้สามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมครับเวลาเราขึ้นเนี่ยเราขึ้นทางที่เกมเปิดรับกับมุมมองของเรา มันจะดูสวยนะครับเอามาเพื่อนๆไอตัวนี้วางลงไปปุ๊บแล้วแอบจะเบี้ยวๆนิดนึงนะนะครับขยับนิดนึงอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมใส่ตัวที่ขายของขายหนังสือพิมพ์เนาะนะครับไว้ตรงนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมจะใส่ตัว นี้นะครับ อ่าเป็นจุด นี้ปุ๊บ อ่าสี่จุดไปเลย จุดไปเลยนะครับ ได้ไหมอ่ะได้ อุ้ยนะครับ ได้ได้ได้ แบบนี้นะครับ ไปได้ไหมอ่ะฝั่งนู้นด้วยนะครับ เออที่นั่งรอจะต้องเยอะนิดนึงนะครับ เวลาใส่ prop ที่มี อ่า ที่คุกกี้สามารถมามีปฏิสัมพันธ์ได้คุกกี้จะเดินมาเยอะนะครับอืมไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมปิดปุ๊บคุกกี้เต็มเลยคุณเชื่อไหม คุกกี้เต็มเลยนะอ่ะเราใส่ตัว อ่า prop บางอย่างเสร็จอ่ะกดออกบ้างนะครับเออเพื่อที่จะไม่ให้ตัว มัน bug นะครับไม่ให้มัน bug ไอตัวนี้นะครับผมจะใส่เป็นหออ่าเป็นตัวนาฬิกานะครับไว้ให้ตัวผู้โดยสารเนี่ยนะครับหรือคุกกี้เนี่ย ดูเวลานะครับว่าเอ้ยตอนนี้มันถึงเวลาที่รถไฟกำลังจะออกนะนะครับก็ใส่ไปแต่ว่าวิธีการใส่ของผมเนี่ยผมจะใส่ให้ มันไม่ชิดนะครับเออถ้าเกิดชิดก็คือตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัววัตถุมันอยู่ตรงกลางพิกเซลเนี่ยนะครับผมก็เลยคิดว่าเออออกมานิดนึงนะครับแล้วก็บริเวณทางซ้ายเนี่ยผมอาจจะใส่เป็นตัว นี้เพิ่มนะครับเป็นราวเพิ่มเนาะเออจะได้สมดุลกับทางขวาด้วยอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เริ่มโอเคแล้วต่อไฟต่อไปนะครับเดี๋ยวผมมาใส่ตัวเสาไฟนะครับเสาไฟนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะใส่ตามช่องนี้นะครับปึ๊บ อ่า ให้มันดูแบบ เหมือนรถไฟเนี่ยนะครับมันกำลังเคลื่อนไหวเหมือนบรรยากาศเนี่ยนะครับมันกำลังเคลื่อนไหวนะครับไม่ใช่แบบนิ่งๆเพราะว่าตัวเสาไฟตรงนี้มันมีข้อดีตรงตรงคืออ่ามันมีไฟที่กระพริบตลอดเนาะอ่าแล้วใส่ตรงไหนอีกนะครับผมคิดว่าผมจะใส่ตรงนี้นะครับ อ่าใส่ตรงนี้นะ สองอัน นะครับแล้วก็หัวท้ายไปเลย หัวท้ายไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถี่ไปไหมนะ อ่าก็แอบถี่อยู่นะเพื่อนๆแอบถี่อยู่ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมได้เหมือนกัน หรือจะลดตัวเสาไฟลงก็ได้นะครับตามที่เพื่อนๆสะดวกเลย อ่ามันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยตัวรถไฟเนี่ยนะครับมันกำลังจะวิ่งไปแล้วก็วิ่งผ่านเสาไฟเนี่ยนะครับเพื่อไปที่โลกแห่งความฝันอะไรก็ตามเป็นไงจินตนาการนะครับ เวลาแต่งเมืองจะต้องมีจินตนาการเยอะๆเพื่อนๆ นะครับเราถึงจะทำงานออกมาได้ล้ำ อ่าไอตัวนี้ผมเริ่มใส่สัมภาระแล้วนะครับทำให้ตัวอ่าสถานีรถไฟดูไม่นิ่งจนเกินไปเนาะเออก็หาจุดใส่นะครับ วิธีการใส่สัมภาระนะครับเพื่อให้คุกกี้สามารถเดินได้ก็คือใส่บริเวณแนบกับตัว ราวระเบียงนะครับเพื่อนๆอืม อ่ะประมาณนี้แล้วก็บริเวณตรงนี้ว่างอยู่ใช่ไหมครับผมก็อาจจะยัดลงไปเลย ยัดลงไปได้ไหมยัดไม่ได้ขยับมาข้างหน้านิดนึง อ่าอย่างนี้นะครับได้เหมือนกัน งานเนี้ยบขึ้นด้วยนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณควรให้ความสำคัญกับตัว กับตัวทางเดินของคุกกี้นะ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ แต่งเมืองไปสวยดิบดีแต่คุกกี้ไม่สามารถเดินได้มันก็แปลกๆไหม หลังจากนั้นนะครับ อย่างสุดท้ายเลยผมขออนุญาตอ่ะผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะเก็บลายน้ำซะหน่อยเนาะ ผมคิดว่าผมใส่ลายน้ำให้เป็นแนวบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เก็บขวาอย่างนี้ปุ๊บเนาะ แล้วก็บริเวณนี้อาจจะเก็บลายน้ำหน่อยนะครับ เป็นสองจุดแบบนี้ แล้วก็ถนนตรงนี้นะครับ คุณอาจจะใส่ต้นไม้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะ แต่ผมขออนุญาตง่ายก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆไปต่อยอดได้เลยนะ นะครับ งานมันค่อนข้าง อ่า สามารถทำให้เพื่อนๆรู้พอเป็นแนวนะครับ พอเป็นธีมได้ประมาณนึงแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็เออเอาไปต่อยอดนะครับว่าเฮ้ยเราอยากใส่โรงงานตรงนั้นตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับ ตรงเนี้ยใส่เป็นต้นไม้หรืออะไรใดๆได้นะนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ก็ <coughs> ราวๆนี้นะครับ แต่แต่ที่นี่นะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีพ็อปอีกอย่างหนึ่งที่เข้ากับตัวลักษณะของตัวทางรถไฟได้ดีนะครับ อ่ะ ก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดู อ่า ตัวแปลนก่อน อ่ะ เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเซฟได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้หน้าเพจอีกทีหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เออ สังเกตไหมครับว่าคุกกี้สามารถเดินได้นะครับเนี่ย อืม นะครับ เอามา ต่อไปนะครับ ผมจะเอาตัว prop อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ พอใส่แล้วปุ๊บสว่างจ้าแล้วก็สวยขึ้นทันทีนะครับ เออ อ่ะ เราจะเก็บตัวนี้เข้าไปนะครับ หรือเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัว เอาตัวที่ขายของชำเนี่ยนะครับ ไปไว้จุดอื่นแทนก็ได้เช่นกันนะครับ อ่า หรือเอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รื้อตรงนี้ทิ้ง รื้อทิ้งนะ อ่า รื้อให้หมด รื้อไปให้หมดเลย เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันค่อนข้างใหญ่นะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์มันก็จะใหญ่นิดนึง นะครับ อืม อุ้ย เดี๋ยวนะ เผลอว่ะเพื่อนๆขอเอาไปขอไปนะครับ เอาใหม่ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า มาเพื่อนๆ พร้อมยัง พร้อมยังนะครับ พร้อมแล้วเนาะ อืม มันใหญ่ครับผม มันคือ แลนด์มาร์กนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แลนด์มาร์คเรือนะครับของปีเตอร์แพนเนาะ นี่ไงสวยไหมเพื่อนๆ สวยมากนะ ผมบอกเลยนะ แล้วหลัง แล้วหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆเอามาวางปุ๊บ เพื่อนๆใส่ตัวโครงพื้นถนนนะครับ ให้มันสามารถต่อ อ่า ต่อไปที่ตัวปราสาทหน้าปราสาทได้ นะครับ อ่า อย่างนี้เป็นไง นะครับ อ่า พอเราใส่แล้วเนาะ อย่าลืมนะครับ เก็บรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ก่อนเก็บรายละเอียดนิดนึง เดี๋ยวมันไม่เซฟนะครับ ผมจะต้องทำให้ชินนะ เออ เดี๋ยวมันจะไม่เซฟนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ตามทางเลยครับ โป๊ะเชะนะครับ อ่ะ เป็นไง เราก็ใส่ตัวทางเข้า ง่ายๆคือบริเวณเรือปีเตอร์แพนเนี่ย ก็กลายเป็นวงเวียนเนาะ แต่คราวนี้สังเกตไหมไหมครับว่าตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยมันดูหลวมๆนะ อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ตัวรั้วนะครับเพื่อนๆ เออ บริเวณตรงนี้อีกรอบนึง เอามา ปิดไว้ อ่า ตรงนี้ฮะ ปล่อยให้มันเป็นทางเข้าหรืออะไรก็ไปก็แล้วแต่นะครับ เออ เพื่อให้มันไม่ดูโล้นเกินไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ หรือจะปิดหมดก็ได้ ก็ได้เช่นกันนะครับ เออ อย่างนี้นะครับ ได้ไหม ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ เออ แต่ว่าผมไม่ใส่นะ เออ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ผมจะใส่ตัวสัมภาระนะครับ กองไว้นะครับ ใส่สัมภาระกองไว้นะครับ เพื่อให้มันดู คือเราเว้นที่ของตัวระเบียงอะนะฮะ เราก็จะต้องเหมือนใส่สัมภาระไว้ด้วยนะครับ อ่า โลกแห่งความฝันไงเพื่อนๆ นะ อ่า เดี๋ยวออกแป๊บนึงนะครับ อ่า ใส่อะไรต่อดีนะครับ ตรงนี้เหมือนล้นๆไหม เหมือนล้นๆเนาะ เออ เราใส่ตัวเสาไฟต่อไหม ผมมีทริคหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนที่ อ่า ชินนะครับ น่าจะเริ่ม ทำเป็นกันแล้วนะครับ ก็คือวิธีการที่คุณไม่ต้องเข้าไปซื้อของในร้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือการที่คุณเนี่ยเก็บไอ้ตัวนี้เข้าไปรอบหนึ่ง มันก็จะมีวัตถุชิ้นแรกนะครับ มาโผล่ อ่า บริเวณคลังเก็บของนะครับ หลังจากนั้นให้เราวางเข้าไปใหม่ พอวางเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเลือกให้เราซื้อเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปให้เสียเวลาเนาะ เออ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ตรงนี้สองฝั่งไปเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่พื้นให้เขาหน่อย ถ้าพื้นสีน้ำเงินมันดูน้อยไปเพื่อนๆสามารถใช้ อ่ะ ถ้าเกิดพื้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เราใช้แค่ตรงเนี้ย แล้วมันดูน้อยไปเพื่อนๆสามารถใช้พื้นสีน้ำเงินตรงอื่นบ้างก็ได้นะครับ เออ ตรงอื่นบ้างก็ได้ อ่า แต่ผมจะใช้พื้นไม้นี่แหละนะครับ อืม แล้วก็อาจจะเก็บตัวรั้วอีกสักหน่อยนะครับ เก็บตัวรั้วอีกสักหน่อย อ่ะ เนี่ย เทคนิคเดินนะครับ ก็คือเอาเข้าแล้วก็เอาออก นะครับ แล้วก็ซื้อใหม่นะ นี่ มาใส่ อ่ะสวยกับอันแรกไหม เออดูเหมือนมันจะสวยกว่าอันแรกนะเพื่อนๆนะฮะไอตัวนี้คือก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบเนาะ เออต่อไปเนี่ยนิดนึงนะครับไหนๆก็มายาวขนาดนี้แล้วผม อยากเทียบสีสีนะครับของตัวอาคารเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาเข้ามาใช้ดูว่าเออถ้าเกิดเล่นกับโรงงานจะเล่นกับโรงงานประมาณไหนได้ดีนะครับอย่างแรกเลยที่เราสามารถเล่นได้ดีนะครับก็คือตัวประเภทโรงงานไม้ต่างๆเนี่ยคุณอาจจะเอาตัวนี่นะครับเออเข้าไปเลยนะ จริงๆเราไม่ต้องกดเลื่อนนะครับเพื่อนๆเราเราเก็บเก็บไปได้มันใช้เวลาแป๊บเดียวอะนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็กดเก็บเก็บไปเลยนะ อ่านะครับตัวโรงงานบิสกิตได้นะครับ ตัวบ้านคุกกี้ได้ได้เช่นกันนะครับอ่าลองเก็บเก็บไปสิ อ่าเผื่อเราจะได้ใช้สักหลายๆอันเนาะ นะครับแล้วก็โรงงานนมนะครับได้เนี่ยโรงงานพวกนี้ได้หมดเลยนะเพื่อนๆ เออ หอนาฬิกาได้นะครับใช่ไหม มาเดี๋ยวลองมาใส่ดูนิดนึงนะครับ อ่ะ เลือกแค่บางอย่างแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอาคารลาเต้มาใส่อ่ะสีเข้าไหมล่ะ สีเข้าไหมล่ะเพื่อนๆ เออหันหน้าทางนี้ก็ได้หันหน้าทางนี้ก็ได้นะครับ เออถ้าหันหน้าทางนี้อ่ะเพื่อนๆอาจจะต้องทำพื้นมารับกับเขาอย่างนี้นะครับเออแล้วก็อาจจะเอาตัว อาคารบ้านคุกกี้มาเล่นตรงนี้ด้วยไหมเออหรือยังไงครับ อืมได้เช่นกันนะเพื่อนๆ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ มาแต่งนะครับบริเวณอื่นๆหรือจะหันหน้าไปทางเนี้ยสองฝั่งได้เลยนะ เออสองฝั่งแบบนี้ได้เลยนะครับ อืมให้มันรับกับตัวรางนะครับแล้วรางก็วิ่งไปแล้วเราก็วางตัวอาคารต่อเนื่องไปก็ได้เช่นกันจากนั้นเราก็มาบิดรางนะครับเพื่อที่จะเชื่อมไปต่อในโซนอื่น นะครับอ่าไอตัวตรงนี้นะครับใส่อะไรดีอ่ะผมอาจจะลองอยากใส่ตัวนี้ดูไหม ตัวอาคารโรงงานนี้ไหม อืมอ่าตัวนี้ใส่พอไหมเนี่ยอ่ะใส่พอนะครับ อ่า ก็ได้เช่นกันนะครับเหมือนเป็นประกบเป็นประตูทางเข้าเนาะหรือแบบง่ายๆเลยอ่ะบ้านคุกกี้ไหมล่ะ นะครับเป็นบ้านคุกกี้แล้วกันนะครับ เก็บมากี่หลังเนี่ยบ้านคุกกี้เนี่ย อ๋อสองหลังนะฮะใส่อย่างนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บนะครับไอ้ตัวนี้เก็บอ่า เพื่อเป็นทางเข้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่เป็นตัว ซุ้มทางเข้า ก็ได้เช่นกันถูกไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซุ้มทางเข้ากันถ้าซุ้มทางเข้าที่น่าจะเข้านะครับแต่ตอนนี้มันบั๊กอยู่นะเพื่อนๆอาจจะเลือกจากซุ้มอื่นก็ได้ อ่าตอนนี้มันอาจจะบั๊กอยู่แต่ว่าถ้าเรามีทางเข้าหลายทางคุกกี้ก็จะสามารถเดินผ่านได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ซุ้มเนี่ยคุกกี้ไม่สามารถเดินผ่านได้ นะครับ อืมแต่แต่งให้มันสวยอะแต่งได้ อะอยู่ไหนล่ะเพื่อนๆสักที่หนึ่งนะครับ หาไม่เจอแล้วหนึ่ง อืม ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆเออเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดู อ่าอยู่นี่นะครับมันธีมมันใกล้เคียงกันนี่จริงๆเพื่อนๆสามารถเอาตัวอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับไม้เนี่ยไปเล่นได้ต่อนะเพราะว่า โดยสีมันเชื่อมกันแล้วพอมันเชื่อมกันเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราสามารถต่อยอดงานนะครับไปในรูปแบบ ที่มันใกล้เคียงกับธีมนี้ได้หมดเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆดู นะมันก็เหมือนเป็นประตูที่เข้ามานะครับแล้วเราก็ลากนะครับตัวพื้นเนี่ยไปบริเวณหน้าปราสาทต่อ อ่ะเป็นไงเพื่อนๆนะครับบริเวณอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแต่งต่อได้เลยนะครับ เอออ่ะเป็นไงครับผมนะครับอ่ะยังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมากๆนะครับที่อ่ะตามดูคลิปนี้เนาะ หวังว่าจะติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆอย่างนี้นะครับมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ